เฮ้ย เรียบร้อยว่ะ ดันเต้วางกันเลยดันเต้วางกันเลย ค่าวางหนึ่งพันนะฮะ damage พันห้าอันนี้เริ่มหนึ่งนะขั้นสอง damage ดีดเป็นสองเป็นสองตีสี่จุดแปดเอ๊ะแต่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 แซดแซดบวกแซดบวกนะครับ นี่อัพตอนใช้เงินเท่าไหร่มีล้านหนึ่งนะ เท่าไหร่ฮะ เก้าหมื่นตังเก้าหมื่นเก้า ในการอัพดันเต้ให้ตันตวงมาดูมันตี คือเอวีอ่ะเชี่ยดูว่าดูมันตีอะดูมันตี นี่นี่นี่ ไอโออีนี่ติดสองเอส เป็นไง ดูกันดูฮะ เป็ดถอยฮะ นี่ เราเป็นโคนแล้วยิงว่ะเชี่ย เออ แจ็คพอต บูมแจ็คพอต เฮ้ยอย่าพูด แจ็คพอตไปละเอวีฮึบ ชาร์จฟันปึ๊บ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  นี่ดูวงดูวงโอ้ยหกสิบสามตีหกจุดสี่ได้เป็นสองแสนสอง ตีที่กลายเป็นสามแสนนะครับต่อไปเติมพาร์ทอะ บาโบราสอะเรียบร้อยเว้ยรีวิวแบบโพเอง โนเนมมือใหม่ รีวิวแบบกังๆนะครับไปละ ดันเต้บับโมนาด